สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูนูตอนสายๆนะคะครูนูก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ มาแบ่งปันกันเช่นทุกๆวันค่ะ วันนี้นะคะมีหลายๆคนนะคะที่ ถามเข้ามานะคะถึงเรื่องที่ครูนูนะคะ เป็นคนหนึ่งที่แบบมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วมีใครหลายๆ คนที่กำลังเริ่มต้นบนโลกออนไลน์นะคะ และมีความอยากจะรู้นะคะว่าเราจะสามารถทำยังไงที่จะตอกย้ำความเชื่อของเราได้นะคะ ซึ่งความเชื่อนี้นะคะ มันสามารถพัฒนาได้ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เราเริ่มทำงานออนไลน์นะคะ แล้วเรามีความเชื่อที่มุ่งมั่นเชื่อแบบ ขึ้นมาในทุกๆวันนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังและสามารถที่จะพาตัวเองไปสู่เส้นชัยได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูนูก็ได้นำความรู้นี้มาฝากกัน ขอเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยเลยนะคะ สัญญาณโอเคหรือเปล่าไม่รู้เนาะแป๊บนึงนะคะ หลายคนนะคะ อาจจะยังไม่มีความเชื่อมั่นที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วนะมันจะ ทำให้ใครหลาย ๆ คน <laughs> มีเสียง background ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเสียงชัดภาพชัดนะคะ วันนี้ได้ฉากหลังใหม่นะคะ เสียงชัดภาพชัด ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่กำลังมุ่งมั่นพัฒนาตัวของเราเองนะคะ แล้วถ้าระหว่างการทำนั้นนะคะ ระหว่างการมุ่งมั่นของเรานั้น เราไม่มีความเชื่อนะคะ สักวันหนึ่งถ้าความเชื่อของคุณ ไม่มีการเพิ่มขึ้นมา ทำไปแล้วความเชื่อของคุณลดน้อยลงไปนะคะ ก็จะไม่สามารถพาตัวเองไปถึง ทำยังไงให้ความเชื่อของเรานั้นนะคะ เพิ่มเติมได้ทุกๆวันนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ คุณนูมีวิธีง่ายๆค่ะ ซึ่งคุณนูเองก็เป็นคนหนึ่ง จริงๆแล้วความเชื่อของคุณนูนี้มันก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่เราจะต้องเพิ่มความเชื่อมั่นของเราขึ้นในทุกๆวันค่ะ และเมื่อก่อนคุณนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ยังมีความไม่มั่นใจ ยังมีความเชื่อไม่มากพอนะคะ แต่พอเราได้เริ่มทำไปสักพักหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่เอาจริง อยากที่จะพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เราจะต้องหาวิธีแล้วก็ไปเรียนรู้คนสำเร็จค่ะว่าเขาคิดยังไงนะคะ เขาเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเขาเองได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอแชร์ไปก่อนนะคะ ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มมากขึ้นในทุกวันคุณรู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นพัฒนานั้นนะคะ มันจะสำเร็จได้ดังใจหวังแน่นอนค่ะครูนูเป็นคนเชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตของเราที่ผ่านมานั้นนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เคยปรับเปลี่ยน mindset เราก็จะมีความรู้สึกว่าใช่เนาะเวลาที่จะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ ถึงจะ สามารถพาตัวเองไปคว้าเส้นชัย หรือว่าไปคว้ารางวัลที่ต้องการได้นะคะ ซึ่งพอเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองไปในทุกๆวันนะคะ ยิ่งทำยิ่งรู้ ยิ่งเรียนยิ่งตื่นรู้รักการเรียนรู้ในทุกๆวัน เราจะรู้เลยค่ะว่าการขอบคุณนั้นนะคะ สามารถจะช่วยเพิ่มและตอกย้ำความเชื่อของคุณได้ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เราขอบคุณแล้ว มันจะสามารถทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองได้ยังไงใช่ไหมคะ คุณนูบอกไว้เลยค่ะคุณนูนำมาฝาก2ข้อนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณนูเองได้ไปเรียนรู้มานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ การขอบคุณนั้นนะคะ จะช่วยให้คุณ แบบเหมือนกับว่าการขอบคุณการรู้จักสำนึกรู้คุณนะคะ เราจะสามารถเตือนให้เรามองข้ามความบกพร่องของเราค่ะ หลายคนในวันนี้ลงมือทำในสิ่งใดแล้วนะคะ แต่ไม่รู้จักขอบคุณในสิ่งที่เราทำนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่าเราจะไม่รู้จักคุณค่าในตัวเองค่ะ เวลาที่เราทำอะไรลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกเฉยๆใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ขอบคุณหรือว่าคือเราเฉยไงคะ แล้วมันทำให้เรานั้นนะอาจจะมองไปถึงข้อบกพร่องต่างๆของเราได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะตอกย้ำความเชื่อมั่นของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คุณจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เขาทำให้คุณมาอยู่ณจุดนี้นะคะ มันทำให้คุณพัฒนาเติบโตได้ยังไงนะคะ พอเรารู้จักสำนึกรู้คุณและขอบคุณนะคะ มันจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยปรับเปลี่ยน mindset โดนปลูกฝังมาใช่ไหมคะ เราไม่เคยในรู้ mindset อย่างแท้จริง แต่พอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ และมามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ใหม่ๆยอมรับค่ะ ว่าความเชื่อก็ยังไม่มากพอนะคะ แต่พอเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราขอบคุณในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อาชีพที่เรากำลังทำอยู่นั้นนะคะ มันเตือนให้เรามองเห็นแต่ข้อดีของตัวเราค่ะ ถ้าหากวันนี้เราไม่รู้จักที่จะคิดถึงนะคะ ว่าสิ่งไหนที่มันผลักดันให้เรามาอยู่ณจุดนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มองเห็นแต่ข้อบกพร่องของตัวเอง และจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ ข้อแรกก็ผ่านไปนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณจะต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมสถานการณ์บุคคลนะคะ ที่ทำให้คุณมาอยู่ณจุดนี้ จุดที่คุณกำลังอยากให้ตัวเองก้าวไปไกลกว่าเดิมนะคะ อยากที่จะไปสู่เส้นทางความสำเร็จของคุณนะคะค่ะ แล้วก็สิ่งที่สองนะคะ การขอบคุณนะคะ ช่วยให้ตอกย้ำความเชื่อของคุณได้ยังไงนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ถ้าเรารู้จักขอบคุณนะคะ มันจะแสดงให้เห็นว่าเรานั้นนะคะ เป็นคนที่มีพลังค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพลังเลยนะคะ คุณจะทำอะไรคุณก็จะไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ เวลาที่เราทำเรามีความรู้สึกว่าเรามุ่งมั่นเราตั้งใจแล้วนะคะ แต่ทำไมฉันถึงพลังตกบ่อยจังทำไมฉันรู้สึกท้อแท้บ่อยจัง ฉันทำอะไรไปแล้ว ฉันก็มีความรู้สึกว่าอยากจะท้อถอยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยคิดที่จะถึงมองเห็นนะคะ ข้อดีต่างๆ นานาที่เราแบบมีในวันนี้นะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ถ้าคุณเองอยากที่จะประสบความสำเร็จ และก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นนะคะ มันสำคัญที่สุดสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเลยนะคะ โอเคหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เราอยากที่จะประสบความสำเร็จครูนูบอกไว้เลยค่ะว่าคุณต้องรีบขอบคุณในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่และทุกคนที่สนับสนุนคุณนะคะ เพราะว่ามันจะแสดงให้คุณเห็นพลังของตัวคุณที่มันอยู่ในตัวแบบบางครั้งเราไม่เคยเห็นค่ะ เราอยู่กับตัวของเราเองมากเกินไปแล้วเราก็ไม่เคยเห็นสิ่งดีๆในตัวของเรานะคะ คนหลายคนมักจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่เคยเห็นข้อดีในตัวครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนไม่เห็นคุณค่าในตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่แบบ ยังไงเหมือนกับว่าแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ข้อดีของครูนูนะเยอะมาก <laughs> ก็คือครูนูรู้ตัวว่าเราเป็นคนมีพลังแต่เราใช้พลังนั้นในด้านที่แบบไม่สร้างสรรค์นะคะ เราจะใช้พลังไปในด้านที่ ด่าหรือว่าไปว่าให้คนอื่นอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นคนขี้โมโหไงคะก็เลยใช้พลังของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ไม่ดี แต่วันนี้พอเรามาอยู่ณจุดนี้และเรารู้ว่าจุดนี้อาชีพนี้จะสามารถผลักดันให้เรากลายเป็นคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ดังนั้นเลย เราจึงรู้จักการขอบคุณในทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ อะไรทุกอย่างนะคะ ที่มันสามารถช่วยให้คุณกระโดดก้าวเข้าไปถึงเส้นชัยของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณจะต้องมองถึงนะคะว่าเขาช่วยให้คุณได้มาหยุดจุดนี้เพราะอะไรได้ยังไงนะคะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่อาจจะมีพลังใช้พลังไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์ ใช้พลังไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ แล้วคุณจะดึงพลังนั้นกลับมาผลักดันให้ตัวของคุณนั้นไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะครูโนเองเป็นคนหนึ่งที่ปกติเราเป็นคนมีนิสัยมุ่งมั่นพัฒนาอยู่แล้ว แต่ว่าเราใช้พลังของตัวเรานั้นนะคะ ไปในด้านที่อาจจะพูดถึงคนอื่นมากเกินไปอะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่ยังไม่ได้มาปรับเปลี่ยน mindset แล้วเวลาที่เราเข้ากลุ่มสังคม เราก็มักจะใช้พลังของเราไปกับการที่อยากจะรู้เรื่องของชาวบ้าน อยากจะรู้เรื่องของคนอื่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ ถ้าเรารู้จักสำนึกรู้คุณมันจะตอกย้ำความเชื่อให้คุณได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่มีพลังแต่ว่าจงนำพลังที่คุณมีนั้นมาใช้ในทางสร้างสรรค์นะคะเห็นไหมคะว่ายิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่นะคะคุณจะยิ่งมีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าวันนี้เรามีความเชื่อที่มันเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันความสำเร็จที่คุณรอคอยมันก็ไม่ไกลค่ะแค่เรา สม่ำเสมอไปต่อในด้านดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามถ้าวันนี้เรารู้ว่าจุดที่เราจะไปมันคือตรงไหนนะคะแต่เราไม่หยุดที่จะเดินนั้นมันถึงแน่นอนค่ะครูนูเชื่อมั่นอย่าง 100% เลยค่ะเพราะครูนูเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีสันดานคนสำเร็จอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองมากๆเลยค่ะเพราะทุกวันนี้นะคะเรามุ่งมั่นและเรารู้ว่ายิ่งเรามุ่งมั่นมากเท่าไหร่เราจะเจอบททดสอบเจอสิ่งต่างๆมากมายและพอเราเจอนะคะเราจงนำสิ่งนั้นแหละมาส่งต่อเพื่อที่จะให้คนอื่นเขารับรู้ว่าถ้าคุณเจอจุดนี้คุณมาถึงจุดนี้แล้วคุณจะแก้ไขยังไงนะคะรีบนำมาบอกคนอื่นไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าถ้าคนที่อยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้นนะคะจะต้องผ่านทางเดินคนสำเร็จอยู่แล้วค่ะในเมื่อเราผ่านมาก่อนนะคะเราจงบอกเขาไปค่ะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะและจะขอบคุณทุกๆวันขอบคุณ สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าคุณไม่ขอบคุณคุณจะไม่มีความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นและความเชื่อเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะพาคุณสำเร็จนะคะถ้าวันนี้ไม่มีความเชื่อแล้วคุณก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาชมสดและก็ย้อนหลังด้วยนะคะครูนูขอให้ทุกๆคนนะคะจงพัฒนาความเชื่อของตัวเองตอกย้ำความเชื่อของตัวเองด้วยการขอบคุณนะคะเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะคะตอกย้ำความเชื่อของเรานะคะด้วยการขอบคุณนั้นจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะครูนูใช้แล้วครูนูมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันค่ะสิ่งแรกเลยนะคะที่ทำไมเราจะต้องขอบคุณแล้วมันสามารถช่วยให้เราตอกย้ำความเชื่อได้ไงนะคะเพราะว่าเวลาที่เราขอบคุณแล้วนะคะมันจะเตือนให้เรามองข้ามข้อบกพร่องของเราเองค่ะมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเพิ่มมากขึ้นทุกวันมองเห็นแต่ข้อดีของเรานะคะ เพราะครูนูยิ่งขอบคุณยิ่งเห็นข้อดีของตัวเองเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันค่ะและมันทำให้เรารู้ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องคิดถึงอะไรแล้วแค่คุณลงมือทำสม่ำเสมอในด้านดีคุณก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็สิ่งที่สองที่เราจะต้องขอบคุณก็เพราะว่า คำขอบคุณนี้นะคะมันจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีพลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะถึงแม้วันนี้คุณจะมองเห็นว่าคุณมีพลังแต่คุณดันใช้ไปในด้านแบบพลังในการบ่นกลนด่าหรือว่าแบบนินทาหรือว่าไปเข้ากลุ่มที่มันไม่สร้างสรรค์เนาะเมื่อก่อนถ้าคุณยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน mindset คุณจะต้องกลายเป็นคนนั้น เหมือนคุณนูค่ะเมื่อก่อนคุณนูก็เคยเป็นนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะมาใช้พลังของเรานะคะในด้านที่มาผลักดันตัวของเราเองให้พัฒนาตัวและรีบให้ไปถึงเส้นชัยเพื่อที่จะกลับมาช่วยเหลือคนอีกมากมายค่ะแต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องรอให้คุณถึงเส้นชัยนะคะคุณเริ่มเอาพลังดีๆในตัวของคุณมาส่งต่อมาช่วยเหลือผู้คนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะมันจะยิ่งทำให้คุณนะคะมีความเชื่อในตัวของตัวเองเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มั่นใจในตัวเองแน่นอนว่าครูนูสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะทุกวันนี้ครูนูก็สำเร็จค่ะในการที่ออกมาหน้ากล้องนี้ก็ถือว่าเราสำเร็จแล้วนะคะก้าวหน้าในทุกๆวันเพราะครูนูนิยามตัวเองแล้วนะคะว่าทุกความก้าวหน้าของครูนูนั้นคือการช่วยเหลือและแบ่งปันค่ะความสำเร็จของครูนูก็คือการที่ได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้นะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้ความสามารถทั้งหมดของเรานะคะเพื่อที่จะมาส่งต่อค่ะและเราจะได้ความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่เราต้องการอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะติดตามเพจครูนูนะคะและก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้พลังใจกันตลอดมานะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์มากๆนะคะแล้วก็รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคนหนังสือทุกเล่มนะคะที่ทำให้ครูนูกลายเป็นคนใหม่นะคะที่ สวยและดูดีแล้วก็มี mindset ที่ดีเยี่ยมนะคะ <laughs> และจะกลายเป็นคนสำคัญ คนสำเร็จยิ่งใหญ่คนต่อไปนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้พลังใจกันด้วยนะคะติดตามเพจคุณนูได้อีกตอนเย็นนะคะจะมาส่งต่อเรื่องราวดีๆบ่อยๆนะคะเพราะว่ายิ่งมาตอกย้ำตัวเองนะคะยิ่งจะทำให้เราสำเร็จมากขึ้นทุกๆวันแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ